สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวเด้อวันนี้ก็น้ำพริกปูคือเก่าแหละที่เมื่อวานนี่แหละแต่ว่าวันนี้ก็มี หมูแดดเดียวทอด แล้วก็มีผัก ผักกาดแก้วใบบัวบกใบหนอกนั่นแหละผักหนอกสะเดา ดันเตาหวานไม่ได้ไปร้านอาหารไทย รอคุณชายขับรถไปส่ง แล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่มาติชมด้วยจ้ะ ถ้าจะให้นุชกินคำน้อยหรือว่ากินแบบ คำน้อยลงนิดนึงน่ะอันนั้นก็คือไม่ใช่ตัวนุชแล้วล่ะจ้ะ เพราะว่านุชจะเป็นคนนุชก็บอกอยู่ว่านุชเป็นคนไม่ใช่ไฮโซไม่ใช่ว่าอะไรผู้ดีก็เขา ก็เป็นคนมันนอกมันนอกลูกทุ่งเด็กน้อย คนนึงนั่นแหละจ้ะจะให้นุชมากินแบบ คำน้อยนิดนึงหรือว่ามาให้กินชามกระทบช้อนช้อนกระทบชามน่ะ ช้อนก็เป็นแบบนี้แล้วชามเป็นกระเบื้องน่ะมันจะมากินแบบค่อยๆกินไม่ได้หรอกพี่น้องมันก็ไม่ทานการทานงานเขาอีก ถ้านุชพูดผิดก็ขอโทษพี่น้องทุกคนด้วยจ้ะ เพราะว่าก็กินอย่างงี้มาตั้งแต่เด็กน้อยอยู่แล้ว นุชน่ะไม่รีบร้อนนอกจากเพราะว่าเป็นสันดาน สันดานมาแบบนี้ แต่ว่านุชก็ไม่ ไม่เป็นไรแล้วเพราะว่า ก็นับถือพี่น้องทุกๆคนนั่นแหละจ้ะ เพราะว่าก็เคยมี มีคนว่าคือกันนั่นแหละว่ากินข้าวคำใหญ่คำนู่นคำนี่ พอกินคำน้อยไปแบบคำพอดีอย่างเงี้ย เขาก็ว่าผู้ดีดัดจริตเอา หลายอย่างหลายแนว นี่แหละสไตล์นุชก็เป็นแบบนี้แหละรสนี่แหละคือธรรมชาติสุดของนุชเลยแหละ ถ้ามาให้กินชากินอะไรนี่ มันแก้ไขไม่ได้หรอกพี่น้องเพราะว่าอายุจนปุ่นเนี่ย ขอบคุณมากๆแต่ที่ว่าเขามาติดตามมาติมาชมกัน เพราะว่ากับปรับปรุงได้แค่นี้แหละจ้ะพี่น้อง กล้องโทรศัพท์มันก็หน้าจอน้อยๆมันก็ได้แค่นี้แหละมันก็เห็นแค่นี้แหละจ้ะ ทำสูงไปมันก็มองไม่เห็นทำต่ำ มันก็มองไม่เห็นกับเขา ทำพอดีหัวนุชก็ขาดอย่างนี้นะจ๊ะ นี่แหละคือคือตัวตนจริงๆของนุชแต่ที่กินแบบนี้น่ะ เพราะว่าเป็นคนโลโซไม่ใช่ไฮโซแต่ก็ต้อง หมูแดดเดียว แต่ว่านุชก็จะลองพยายามปรับปรุงตัวเองเด้อพี่น้อง รักนุชนานๆเด้อไม่ต้องโกรธต้องเคืองนุชดอก ว่ามันทำได้แค่นี้จริงๆ ถ้าว่าจะให้กินคำน้อยๆหรือว่า กินช้าๆมันก็ไม่ทันเวลาพี่น้อง อัดคลิปยาวก็กลัวเบื่อกลัวรำคาญ แต่ว่าจานเป็นจานกระเบื้องแล้วก็ช้อนมันเป็นช้อนสแตนเลสแบบนี้อยู่แล้วมันก็ต้องกระทบกันแบบคมคามคมคามอยู่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ถ้ากินแบบไม่มีเสียงก็ต้องชามพลาสติกเนี่ย ที่นุชบวกคือนี่แหละคือตัวตนนุช นี่แหละธรรมชาติแล้วก็ไม่ดิ้นรนแล้วก็ไม่ร้นรานกิน เพราะว่านุชไม่ได้เดินกินนุชนั่งกินก็เลยไม่ได้ลนลานไปไหน ใช่ไหมพี่น้อง อย่าให้นุชปรับตัวมากไปกว่านี้เลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าถ้าปรับไปแล้วมันมันคือมันไม่ใช่ตัวนุชน่ะ ตัดผมตัวเองตัดผมใหม่ ตัดสั้นเลย ที่เอาตามใจพี่น้องทุกอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน มันคือมันเขา เขาสันดานเก่าแล้ว ใช่กลางเรื่องนั้นอ่ะ อีซี่ ตุเลสนอสวัสดีครับสบายดีไหมครับสนอ สบายดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สบายดีไหม
หืม
สบายดีไหมครับ
สบายดีไหม
สบายดีไหมครับทุกๆคนสบายดีไหม ไม่ตะกูหรอ
อ่าสบายดีไหม
พี่น้อง
พี่น้อง
<laughs> ใช่กัน ก็จะมาเลยกับฮิวเสร็จ ตัดผม ผมยาวไหลก็เบื่อรำคาญแบบ อืม พี่น้องทุกๆคนถ้าว่ารักนุชชอบนุชก็รับนุชให้ได้เด้อเพราะว่านุชก็เป็นแบบนี้จริงๆนี่แหละคือธรรมชาติมากมาก นุชก็ไม่ได้อยากออกมาว่ามาพูดดอกแต่ว่าอยากบอกให้รู้ว่าเนี่ยตัวตนจริงๆของนุช อิ่มและจ้ะเพราะว่า นัดกับเพื่อนเอาไว้ไปไอ้ทำบุญ เพื่อนนี่ เพื่อนรุ่นน้อง จะฝากตังค์ไปให้เขา แค่อยากมากินให้ดู แล้วก็อยากมาบอกให้พี่น้องรับตัวตนนุชให้ได้นี่แหละชีวิตจริงๆตัวตนจริงๆของนุช ก็กินคำใหญ่มูมาม ซุ่มซ่ามตกลกตักลักแต่บอกเลยว่าไม่ได้ลวนลาน เพราะว่านุชก็นั่งกินนุชไม่ได้เดินกินไม่ได้วิ่งกิน นุชแค่ทุกทุกทุกพี่น้องอ่ะแหละทุกๆแฟนคลับทุกๆคน แค่เหมือนกัน แล้วก็รู้สึกดีดีใจมากๆที่ให้กำลังใจที่ว่ามาติดตามดู แต่ว่าก็อยากบอกว่า อย่าให้นุชกินคำน้อยเลยเพราะว่าคำน้อยเคยเจอด่าแล้ว ดัดจริตผู้ดีโลกสวยอืม งั้นแหละ เอาเป็นตัวตนเองนี่แหละจริงๆนี่แหละ เพราะว่าก็เป็นคนตรงๆอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ งั้นก็ฝากพี่น้องด่าเด้อจ้าอย่าให้นุชเปลี่ยนไปกินคำน้อยหรือว่าคำพอดีเลยจ้า เพราะว่ามันเคี้ยวแล้วมันไม่สนุก <laughs> เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวคำน้อยมันเหมือนเหมือนไม่ได้กินข้าวนะพี่น้อง จ้าไปแล้วจ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าทุกๆคนสุขสันต์วันศุกร์เด้อจ้า